สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ ก็คลิปนี้ป้าจะมาวิเคราะห์กราฟ OMG/THB นะคะ Oh my god หรือ Omisego ของเรานะ ก็เอ่อตอนนี้ราคาก็ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม บาทนะคะ ทีนี้ใครที่คิดอยากจะเล่นรอบเหรียญตัวนี้ก็เป็นเหรียญตัวหนึ่งที่ป้าแนะนำนะคะว่าน่าสนใจในการเล่นรอบนะคะ แล้วทีนี้ก็จะมีคำถามเกิดขึ้นมาอีกว่าแล้วเราจะเข้าจังหวะไหนนะคะ ถ้าเข้าจังหวะนี้มันก็เสี่ยงนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะดอย เพราะว่าตอนนี้กราฟมันอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะคะ ยี่สิบห้า วันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่จังหวะที่ดีในการที่จะเข้านะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปที่ป้าเคยสอนกลยุทธ์การเข้าเทรดนะคะ โดยใช้เส้น อี เอ็ม เอ ก็จะทราบดีนะคะ ทีนี้จะเข้าตอนไหนล่ะป้านะคะ เราก็มาดูที่เส้น อี เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า นะคะ จังหวะนี้คือเอ่อจังหวะนี้คือจังหวะที่เรารอเข้านะคะ รอเข้า โดยรอให้แท่งเทียนลงมาแตะเอ่อเส้น อี เอ็ม เอ เก้าสิบ เก้าสิบเก้า นะคะ เส้นเหลืองนี้นะ เส้นเหลืองๆส้มๆนี้นะคะ ถ้าแท่งเทียนมันมาแตะเมื่อไหร่นะคะเอ่อยังไม่เข้าก็ได้ค่ะ ถ้าใครที่ใจเย็นพอรอได้ก็ยังไม่ต้องเข้าไม้ที่หนึ่งนะคะ ให้รอให้แท่งเทียนลงมาใต้เอ่อ อี เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า ก่อนนะคะ ค่อยเปิดไม้ที่หนึ่งนะคะ แต่ถ้าใครใจร้อนก็คือพอแตะปั๊บก็เปิดไม้หนึ่งได้เลย แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะติดดอยนะคะ ถ้าจะเอาชัวร์จริงๆนะคะ เมื่อลงมาใต้เอ่อเส้น อี เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า แล้วให้ไปรอนะคะ ให้ไปรอซื้อที่ ให้ไปรอซื้อตรงนี้นะคะ ที่โลเก่านะคะ นี่ค่ะ โลเก่าก็คืออยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ แล้วเปิดไม้แรก อันนี้จะถือว่าเป็นราคาที่มีความเสี่ยงต่ำนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ลงไปต่ำกว่านี้หรอป้า ก็มีโอกาสที่จะลงได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าโลเก่าของเขาก็หนักอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปดูกราฟนะคะ เขาก็ต่ำกว่าร้อยนะคะสำหรับโลเก่าของเขานะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีโอกาสเช่นกันนะคะ อันนี้มันเป็นกราฟ day นะคะ กราฟรายวันนะคะ ของเขาก็เคยลงไปต่ำหกสิบกว่าอะไรก็มีนะคะ ก็มีโอกาสจะลงไปได้หมดนะคะ แต่ถามว่าจุดที่ปลอดภัยที่สุดที่ตามเทคนิคเนี่ยที่สามารถจะเข้าซื้อได้ก็อย่างที่บอกนะคะ ไม้แรกก็คือรอให้แท่งเทียนมาต่อมาแตะที่ อี เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า ก่อน แล้วค่อยเข้าซื้อไม้ที่หนึ่งสำหรับคนใจร้อนนะคะ แต่ถ้าไม้ที่หนึ่งสำหรับคนใจเย็นก็คือไปรอที่โลเก่าเอ่อโลแรกสุดนะคะ แรกสุด โลล่าสุดนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยสิบ ตรงจังหวะนั้นนะคะ ให้เข้าซื้อไม้แรก เราสามารถที่จะตั้ง pending ไว้เลยก็ได้นะคะ ตั้ง pending order ไว้เลยที่ร้อยหนึ่งหรือร้อยห้าร้อยอะไรก็ว่าไปนะคะ หรือร้อยสิบนะคะ ตั้ง pending order ไว้ตรงนั้นเลยก็ได้ค่ะ ตั้งซื้อไว้นะคะ ถ้าใครที่ขี้เกียจดูกราฟขี้เกียจเฝ้ากราฟนะคะ ก็สเกลไปนะคะ ไม้แรกก็อาจจะซื้อที่ low นี้นะคะ แล้วไม้ที่สองก็มาซื้อที่ low นี้นะคะ อยู่ที่ประมาณสักเก้าสิบอะไรอย่างนี้นะคะเอ่อซอยไม้ไปนะคะ เอาละค่ะ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟนะคะ โดยใช้เทคนิคนะคะ เอ่อของเหรียญ OMG/THB นะคะ ซึ่งผู้รู้หลายท่านเขาก็กล่าวเหมือนกันนะคะว่าการวิเคราะห์กราฟโดยใช้เทคนิคกับคริปโตมันใช้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่มีหลักอะไรในการยึดเลย มันก็ลำบากในการที่จะเทรดนะคะ ในการที่จะหาจังหวะเข้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรามั่นใจว่าเราควบคุมความเสี่ยงนะของพอร์ตของเราได้นะ การวางไม้ลงทุนเนี่ยเราควบคุมความเสี่ยงไว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เทคนิคเสริมในการหาจังหวะเข้าที่คิดว่าดีที่สุดแล้วนะคะ เสี่ยงน้อยที่สุดนะคะ หรือว่าเสี่ยงไม่มากนะคะ อันนี้ก็น่าจะดีกว่าไม่มีหลักยึดเลยเนาะอ่าก็ฝากไว้ให้คิดนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนนะคะ สามารถติดตามป้าได้นะคะ ทั้งช่อง YouTube คุณป้านักลงทุน และ FANPAGE Facebook คุณป้านักลงทุนชื่อเดียวกันเป๊ะเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ